สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะคะยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจนะคะโมเครุแชมพูย้อมปิดหงอกแบบเร่งด่วนค่ะนะคะ วันนี้นะคะเราจะพูดในส่วนของทางลัดยืดผมยังไงให้ตรงภายในหนึ่งวันนะคะ ใครเข้ามานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงสักครู่นะคะ รีขอเช็คเสียงหน่อยนะคะ วันนี้เราคุยประเด็นเรื่องการยืดผมอย่างเดียวเลยนะคะ ใครผมหยิกนะคะ ใครผมหยักโศกนะคะ ใครที่ผมแบบฟูนะคะ ให้แท็กเข้ามาหน่อยนะคะ รีขอเช็คเสียงหน่อยนะคะ รีขอเช็คเสียงสักครู่หนึ่ง
ใครผมหยักโศกนะคะ ใครที่ผมแบบฟูนะคะ ให้แท็กเข้ามาหน่อยนะคะ Cholly ขอเช็คเสียงหน่อยนะคะ
รีขอแชร์ลงกลุ่มหน่อยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาทราบกันค่ะ คนที่ผมหยิกนะคะ ผมหยักโศกนะคะ แท็กเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวจะสอนวิธีการยืดผมนะคะ ง่ายๆนะคะ ภายในหนึ่งวันนะคะ โดยที่คุณก็สามารถสวยขึ้นนะคะ ดูดีขึ้นนะคะ โดยวิธีการง่ายๆนะคะ อ่ะโอเค คุณขอแชร์สักครู่หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะเราจะคุยในส่วนของนะคะ ผมที่หยิกนะคะ หยักโศกนะคะ และคุณอยากได้ตัวช่วยที่ทำให้ผมนะคะอ่าไม่แห้งเสียด้วยไม่ไม่เสียแตกปลายนะคะ แล้วก็ไม่ช้ำมากนะคะ วันนี้นะคะเรามีตัวช่วยที่ดีนะคะ ติดตามไลฟ์สดนี้ค่ะนะคะ ถ้าใครอยากรู้นะคะว่ายืดแบบไหนนะคะ ให้ตรงภายในหนึ่งวันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยประเด็นนะคะ คนที่จะยืดผมได้นะคะ คือคนที่ผมเส้นใหญ่นะคะ ผมผมแบบหัวเหมือนสิงโตอ่ะ ผมเยอะเกิน ผมหยักโศกเกินนะคะ ผม ผมหยิกนะคะ ไม่ว่าผมแบบไหนก็ตามนะคะ การที่คุณยืดอ่ะนะคะ นอกจากทำให้คนดูดีแล้วนะคะ จะทำให้สภาพเส้นผมอ่ะเขาเรียกรีบูตนะคะ ฟื้นตัวใหม่นะคะ ก่อตัวใหม่ให้สวยขึ้นนะคะ การที่คุณยืดผมนะคะทำให้ไปปิดกรอบหน้านะคะทำให้หน้าเล็กลงนะคะ และทำให้ผมอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือน reset ใหม่อ่ะนะคะ ผมตรงจะดูมีเสน่ห์มากกว่าผมที่ คุณคุณ Cholly เป็นคนติดยืดเนาะนะคะ ปีนึงจะยืดสองครั้งนะคะ เพราะว่าเป็นคนผมหยักโศกแบบไม่มีน้ำหนักอ่ะ ก็ผมมันจะลอยอยู่นะคะ ต้องมัดอย่างเดียวนะคะ ยิ่งมัดผมก็ยิ่งหยิกนะคะ แล้วก็เวลาไปทำอะไรอ่ะมันก็จะไดยากนะคะ ฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะเพื่อนๆที่นะคะปัญหาเรื่อง ผมหยิกนะคะผม ผมหยิกผมอยากโศกนะคะแล้วอยากได้ภาพลักษณ์ใหม่นะคะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ก่อนสิ้นปีนี้นะคะก็อยากจะแนะนำนะคะน้ำยายืดชิเชโดนะคะคือตัวนี้นะคะ แต่ว่าไม่ให้ได้ซื้อ ไม่ได้ให้ซื้อไปทำเองนะคะ จะให้คุณไปยืดนะคะ ไปยืดฟังดีนะ จะให้คุณไปยืดนะคะร้านที่คุณเคยไปไดผมนะคะไดดีมากนะคะหนีบผมดีมากนะคะคือถ้าคุณไปยืดที่ร้านน่ะก็คือราคาจะสูงนิดนึงนะคะแต่ถ้าคุณยืดถ้าคุณซื้อจากร้านคุณที่ไปอ่ะก็คือกล่องนึงอ่ะมันยืดได้สองครั้งนะคะปีหนึ่งยืดได้สองครั้งคุณก็เก็บไว้ในที่ร่มนะคะแต่ถ้าเกิดคุณไปยืดร้านเสริมสวยอ่ะจะถูกชาร์จทีเดียวเลยนะคะวิธีการแก้ก็คือนะคะ คุณเคยไหมไปร้านเสริมสวยแล้วคุณแบบ ไปไดผม แล้วคุณประทับใจว่าทำไมผู้หญิงคนนี้แบบไดผมดีมากนะคะไดผมตรงมากแบ่งผมเป็นช่อเล็กๆนะคะให้จำนะคะร้านเสริมสวยนั้นไว้นะคะ เราจะไปยืดร้านนั้นนะคะแต่ก่อนไปยืดนะคะคุณจะต้องถามราคาก่อนว่า เอาน้ำยาไปนะคะยืดโคนเท่าไหร่นะคะเอาน้ำยาไปยืดโคนกี่บาทนะคะคุณเช็คราคาก่อนนะเพราะแต่ละร้านจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ให้เช็คเฉพาะร้านที่ ไดผมคุณแล้วโคตรตรงนะคะตรงเจ็ดวันเจ็ดคืนนะคะผมตรงละเอียดใจเย็นแล้วก็ดึงโคนเก่งนะคะ หัวใจของการยืดนะคะคือคนที่ดึงโคนเป็นนะคะและอ่านเกมผลผมเป็นนะคะคุณเชลี่ส่วนมากอ่ะจะซื้อน้ำยาไปนะคะแล้วก็ไปยืดโคนที่ร้านนะคะแล้วถามเขาว่ากี่บาทนะคะ ผมแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะผมสั้นก็อีกราคาหนึ่งนะคะผมยาวก็อีกราคาหนึ่งผมหนาก็อีกราคาหนึ่งนะคะ ฉะนั้นคุณจะต้องเช็คราคาก่อนที่คุณไปยืดนะ นะคะอ่ะ วันที่คุณไปยืดนะคะคุณก็แค่สระผมกับแชมพูอย่างเดียวนะคะไม่ต้องลงครีมนวดนะคะ เราก็เอาน้ำยายืดตัวนี้ไปแล้วบอกเขาทำให้นะคะสีแดงเนี่ยจะตอบโจทย์คนผมหยักโศกนะคะผมหยิกมากๆเลยนะคะแต่สูตรกล่องสีฟ้านะคะจะตอบโจทย์คนผมเส้นเล็กนะคะคุณจะต้องบอกให้ถูกตามสภาพเส้นผมก่อนที่จะซื้อไปนะคะ ที่ร้านจะมีสองไซส์นะคะมีไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กนะคะไซส์เล็กคือพวกผมสั้นนะคะไซส์ผมเหมือนยาวของ Cholly นี่ก็แนะนำว่าใช้กล่องใหญ่ดีกว่านะคะเพราะคุ้มกว่านะคะปีหนึ่งก็ก็จะยืดตอนมกรากับมิถุนานะคะหนูเรียกก็มิถุนากับธันวานะคะปีหนึ่งยืดแค่สองรอบนะคะ ทำไมถึงต้องใช้ยี่ห้อนี้ สวัสดีคนที่ชมไลฟ์สดอยู่นะคะนะคะยี่ห้อนี้ค่ะมันจะผมไม่ช้ำนะคะมันไม่เหม็นนะคะไม่มีกลิ่นนะคะแล้วก็น้ำหนักผมดีนะคะเดี๋ยวจะให้ดูภาพประกอบนะคะอ่าเดี๋ยวดูรูปประกอบกันก่อน เนี่ย มันได้งานผมแบบนี้นะคะ สวัสดีคนชมไลฟ์สดอยู่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะนะคะมันจะได้งานผมแบบนี้ดูอีกครั้งหนึ่ง คือผมมันเปล่งประกายมีน้ำหนักตั้งแต่วันแรกเลยนะคะคือมัน มันไม่เหม็นน่ะนะคะมันไม่เหม็นมันไม่มันไม่มีกลิ่นน่ะ วันแรกคือผมนิ่มแล้วก็แววออกมาเลย แล้วหัวก็ไม่ลีบนะคะคุณลี่โชคดีมากเลยที่เจอช่างที่แบบ ยืดผมแบบหัวไม่ลีบอ่ะไม่ชอบหัวลีบไง ลีบหมายถึงว่าแบนลาบไปกับหัวเพราะว่าถ้าหัวลีบกว่าผมมันจะฟื้นอ่ะให้พองอ่ะมันดูแบบแปลกๆแปลกๆนะคะก็ชอบช่างที่แบบว่า ยืดแบบหัวไม่ลีบมากนะคะก็จะได้งานแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวคุณลี่ให้ดูนะด้วย นะคะอ่ะดูอีกภาพหนึ่งนะคะ อ่ะอีกภาพหนึ่งคือตัวนี้นะคะ อ่านะคะสองตัวนี้นะคะ หมายถึงวิดีโอนะคะกับน้ำยายืดนะคะยี่ห้อนี้นะคะเขาจะไม่เหม็นนะคะไม่มีกลิ่นนะคะแล้วก็คุณจะเรียกโกรกโกรกโคนงอกบ่อยนะคะก็ทำให้ผมอ่ะ จะยิ่งเพิ่มความกร้านนะคะความหยาบกระด้างนะคะผมมันจะติดมันจะฝืดนะคะคุณลี่ก็เลยหาตัวยืดที่ เป็นน้ำยาชั้นดีนิดนึงนะคะเพื่อให้ผมไม่ช้ำผมไม่เหม็นนะคะผมไม่ ไม่ช้ำมากอะนะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่ทำเคมีบ่อยนะคะโกรกโกกผมบ่อยยืดผมบ่อยนะคะแนะนำว่าให้ใช้ น้ำยายืดตัวดีๆสักตัวหนึ่งเพราะว่าให้ผมได้พักหายใจบ้างนะคะเพราะคุณโกรกบ่อยทำนู่นทำนี่นั่นนะคะผมเขาก็จะอ่อนแอไปเรื่อยๆนะคะถ้าเราใช้น้ำยาถูกอ่ะมันก็หนึ่งมีกลิ่นนะคะสองมันจะกร้านนะคะสามผมแห้งเสียงต่อแตกปลายนะคะแต่ตัวนี้ผมจะแววผมจะนิ่มนะคะและที่สำคัญนะคือขายดีของร้านเลยนะคะ top best seller เลยนะคะขายดีมากๆเลยนะคะ ผลลัพธ์หลังใช้นะคะเดี๋ยวคุณขออนุญาต เก็บสไลด์ก่อนนะคะอ่ะผลลัพธ์หลังใช้นะคะอ่ะตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์นะคะคนที่ผมหยักโศกนะคะคนที่ผมหยิกนะคะคนที่แบบต้องการผม อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่นะคะอยากสวยขึ้นนะคะอยาก เขาเรียกอะไรผมหุบอะ ผมหุบแล้วหน้ามันเล็กลงมันจะปิดกรอบหน้าหมดเลยนะนะคะและผมมันจะไม่ต้องเสียเวลาในการไดผมไม่ต้องมาหนีบผมตอนเช้านะคะแล้วก็ได้งานผมธรรมชาตินะคะไม่ต้องแบบหนีบมากนะคะได้สวยๆแบบมี volume นะคะตัวนี้ก็คือตอบโจทย์นะคะตัวนี้ดีจริงๆนะคะเพราะว่าผลลัพธ์หลังยืดก็คือคุณอะ คุณสังเกตไหมเวลาใครยืดผมมาจะถูกคนทักเอ้ยสวยขึ้นทำอะไรมาคุณสังเกตไหม คนที่ไปยืดผมมาคือคนที่ดูแลตัวเองดีนะคะคนที่รักตัวเองนะคะคนที่อยากให้ตัวเองอ่ะ อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบเบื่อๆอยู่บ้านนึกออกไหมอยาก ตื่นเช้ามาคือสวยเลยไม่ต้องมานั่งหนีบผมเมื่อยแขนนะคะการที่คุณหนีบผมอ่ะ การที่คุณยืดผมอ่ะจะประหยัดเวลาในการหนีบผมนะคะคุณจะมีเวลาทำอย่างอื่นมากยิ่งขึ้นนะคะฉะนั้นนะคะตัวนี้นะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ผมหยิกนะคะผมหยักโศกนะคะตัวนี้ตอบโจทย์ค่ะนะคะตัวนี้ไม่เกินครึ่งวันน่ะนะคะถ้าคุณเอาไปที่ร้านน่ะ แต่ว่าไม่อยากให้ยืดเองเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าถ้าคุณยืดเองอ่ะผมมันจะช็อตนะคะเพราะว่าคุณอ่าน อ่านผมไม่ออกนะคะ ว่าผมตอนนี้มันคลายตัวหรือยัง น้ำยามันเข้าถึงหรือยังนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณอ่านผมผิดใช่ไหมนะคะ ผมมันก็จะช็อตทำให้ เคยเคยเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่า ไปยืดผมมาผมช็อตอ่ะ ผมมันเหมือนไฟฟ้าช็อตอ่ะนะคะ ก็คือได้งานไม่ดีไปนะคะ แนะนำว่าให้เอาตัวเนี้ย ไปยืดที่ร้านนะคะ แล้วถามเขาว่ายืดโคนอย่างเดียวกี่บาทจะ work กว่านะคะอ่ะโอเคนะคะ สรุปอีกครั้งนะคะที่ร้านจะมีสอง สองสีนะคะ มีสีแดงก็คือสูตรผมเส้นใหญ่หยักโศกนะคะ ผมหนานะคะ สูตรสีฟ้านะคะ ก็คือจะตอบโจทย์คนผมเส้นเล็กนะคะ ตัวเนี้ยกล่องนึงอ่ะใช้ได้สองครั้งนะคะ ปีหนึ่งยืดสองครั้งคือคุ้มมากนะคะ ถ้ามันแลกกับมันไม่เหม็นนะคะ ผมตรงสนิทนะคะ แล้วก็ผมไม่กล้านด้วยนะคะ ผมฟื้นไวตัวนี้ตอบโจทย์ค่ะนะคะ ที่ร้านนะคะก็จะมียายืดผมนะคะ แล้วก็แชมพูย้อมปิดหงอกนะคะ แล้วก็เซรั่มบำรุงผมอ๋อ อย่าลืม คนที่ยืดผมนะคะ คุณจะต้องบำรุงหลังยืดทุกครั้งเลยนะคะ ด้วย ถ้าคุณงบน้อยนะ งบน้อยใช้ครีมนวดผมนะคะ ถ้างบเยอะใช้ทรีทเมนต์นะคะ ใช้พวกทรีทเมนต์พวก พวกบำรุงผมอะนะคะ เพิ่มพวกเซรั่มบำรุงปลายผมนะคะ hair coat นะคะบำรุงปลายผมตั้งแต่หูลงมานะคะ ตรงหนังศีรษะตรงนี้ไม่ต้องบำรุงเพราะว่าจะเป็นรังแคเนาะเราบำรุงเฉพาะปลายผมนะคะ จะทำให้ผมฟื้นไวนะคะ ไม่แห้งเสียแตกปลายค่ะนะคะ แล้วเจอกันไลฟ์สดหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดทุกกดเลยนะคะ แล้วเจอกันไลฟ์สดหน้า สวัสดีค่ะ